หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งหนึ่งสองอยู่ไหมคะคุณประยูรสันดีค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ ขอเอกสารในมือท่านเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเราเรียกเนาะ กินเอาตะกร้าไปใส่ เดี๋ยวทีเรียก โบมี่ค่ะ
สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ครับ มื้อนี้มารับวัคซีนเข็มที่สองครับ ช่วงเช้าครับคนกำลังเข้ามาครับ ผมก็ไปเอาคิวแล้วครับ ได้คิวที่ห้าร้อยสิบ ก็คือสิแม่นช่วงบ่ายที่ครับจังสิได้ฉีดครับ เอ่อช่วงนี้ผมก็สิย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละครับกะว่า ตอนเที่ยงยังสิเข้ามาใหม่อีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ฝากกันนะครับเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาในช่อง YouTube ผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำ YouTube ครับ ผมก็สิเดินอ้อมๆไปนี่ก็สิกลับเข้าบ้านก่อนครับจังสิมาใหม่เพราะว่าบ้านก็บ่ได้ไกลจากตรงนี้ปานใดครับ
สามหกสามคุณประสิทธิ์กุลวงศ์เชิญค่ะทั้งสองท่าน
นี่นะครับ ช่วงนี้ผมก็กลับมารอบสองครับพี่น้องครับ คนก็บางตาลงจังหน่อยหนึ่งครับผมก็สิย่างเข้าไปข้างในนะครับ
วันนี้ฉีดเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกานะคะ หลายคนบอกว่าแล้วจะรู้ยังไงว่าเรามีหลักฐานการฉีดจะอยู่ในหมอพร้อมนะคะให้ลูกหลานท่านเอาบัตรประชาชนใส่ปั๊บ
ย่างเข้าไปรอเพิ่นเรียกคิวนะครับ ประชาชนก็มานั่งรอกันอยู่สินะครับ
ก็จะดีว่าท่านได้ฉีดครบเข็มที่สองแล้ว วันนี้ท่านจะไม่ได้ใบนัดกลับนะบ้านค่ะ หยิบบัตรเลยค่ะ สี่ศูนย์สามคุณเสงี่ยมศรีโคตรค่ะ
สังเกตให้สังเกตอาการตัวเองสามสิบนาทีนะคะ ถ้ากลับไปบ้านปวดกินยาพาราได้นะคะ โอเค
ขอบคุณครับ
ดื่มน้ำสาเอารับน้ำแล้วก็เข้าไปนั่งสังเกตอาการเด้อ
<coughs> ยัดไป แค่นี้ครับ
อยู่ค่ะพรุ่งนี้จะได้เป็นหกร้อย
ครับหลังจากนั่งสังเกตอาการแล้วสามสิบนาทีครับ ตอนนี้ผมก็ออกจาก
แปดร้อยจะได้ฉีดเช้านี้ทั้งหมดนะคะ
ที่ฉีดวัคซีนแล้วครับคงสิกลับบ้านเลยครับตอนนี้ครับ อาการครับปกติดีครับพี่น้องครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณพันสองค่ะ
ฝากกันนะครับเด้อฝากช่อง YouTube สรวิทย์บุปผาครับ
ใส่เลยค่ะใส่ตะกร้าเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์
นะเขาพี่สืบเอาไหมคะพี่
กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเด้อ
ใส่ได้เลย
สวัสดีครับ
คิวที่หกร้อยค่ะ วาสนาสีอ่อนค่ะเชิญเข้าฉีดค่ะ หกศูนย์หนึ่งค่ะ ยังไม่ได้ศูนย์สี่คุณสมเกียรติอมรรุจิโรจน์ค่ะเชิญเข้าฉีดค่ะ หกศูนย์ห้าคุณแต๋วพัฒนาศรีค่ะชื่ออย่างไง แต๋วก็ค่ะ แปดร้อยนะคะเป็นภาคบ่ายนะคะ แปดร้อยเป็นภาคบ่ายนะคะภาคนี้เราขอถึงแปดร้อยก่อนนะคะ หกร้อยถึงแปดร้อย โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะน้ำหา อย่าเพิ่งมา ฝากค่ะ หกศูนย์หกค่ะเชิญค่ะ หกศูนย์เจ็ดค่ะคุณอนงค์ปะกังเวค่ะ ห้าเก้าเก้าอยู่ข้างหลังอ่า หกศูนย์